มาสิมา ติดใจชัคกี้ช่วงนี้พี่เล่นกับชัคกี้อย่างเดียวเลย สนุกดี
This is it, world. No more Mister Good Guy.
น่าจะอยู่นู่นนู่นนู่นเจอจริงด้วย เจอลุงช็อตเลย อ่าวิ่งติดวิ่งติด อ๋อเราก็วิ่งติดเหมือนกัน โดดเข้าหน้าต่างไหม อะไรเนี่ยลุง ลองเปิร์กไง หนึ่งคนติดไม่รู้ตัว
Good times are coming.
เห็นละเห็นแวบๆละ
Let's play the quiet game.
มีกาเด้ง ตรงมั้งนั่นไง
Yeah!
โดน
You're mine!
เดี๋ยวก็ไปช่วยลุงทีหลัง
Yeah! Take this, dipshit!
ไงก็โดนไงก็โดนก่อน โดนหน้าต่าง สวย วิ่งออกไปทั้งหมดละ รักษาลุงแล้ว โดน กระทืบเครื่อง
Quiet time.
เอาดึงลงจากขอเลยเหรอ อ้าวเจอลุงว่ะ วิ่งไวแฮะ ไม่โดนอีก เมื่อกี้น่าจะโดนสิ โดน
Got something for ya!
โอ้ดัน ติด พลาดมากเลยจริงๆได้ เกมเราดีมาก เออได้ อะไร สองทีแล้วนะลุง กวนประสาทนะ กวนประสาทนะ มานี่ ประสาทนะก็มานี่ นู่นนะเครื่องกลางนั่นนะรีบไป เอาตรงนี้ยังระเบิดอยู่ทำลายตรงนี้ทิ้งก่อน ลืมละเสร็จลุงไปก่อนเลยเพื่อนเลย อะไร
About time.
ปั่นไฟไว้ฝั่งนู้นปั่นหมดแล้วนะ
Heidi ho!
มือเอ่ออะไรเหงื่อออกนี่ชอบอะไรแปลกๆตลอดเลย กระทืบตรงนี้ไปก่อนละ ตอนนี้มาปั่นฝั่งนี้ชัวร์ เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ไงโอ้อ้อมมาซ้ายตัวหนึ่ง ไม้สวยครับ โอ้ไม่โดนเฉย เฮ้ยไม่โดนว่ะ งั้นทำลายทิ้ง ไม่โดนไม่โดน ขยัน วันนี้ก็ปั่นไม่เลิก มันก็ติดตาบอดด้วยอ่ะ เรียบร้อย ต้องอยู่ใกล้ๆไม่ต้องหนีไปไหนหรอก ไปทางไหนแล้วนะ ปั่นนู้นสวย เห็นละ ข้างหลัง อ้าวเดินถอยก็ไม่ได้อีก เดินถอยติดอะไรเนี่ย เดินถอยดันติด เดินถอยดันติดเหนื่อยใจมาก
Come on,
ตรงนี้ไม่มีละตรงนี้ไม่ปั่นละไปปั่นตรงนู้นแน่นอน
let's play.
โอ้เสร็จเลยเหรอ
Stop running from the ball, will you? <laughs>
ไปไหน มานี่ ผ่านตรงนี้แม่งเลย มาจะช่วยเหรอมาดิ มาดิจะช่วยเหรอ
You're mine, asshole!
จะช่วยหรือไงมา จะช่วยเหรอมานี่ตัวตัวตัวปัญหามานี่ อาจหลุดว่ะ โหว่าจะหลุด ไกลเกิน ไม่หลุดเกือบไป ช่วยกันดีนะ รอ standby เลยถ้าโดดจะตะขอมา เรียบร้อย ไม่แย่ตอนนี้ตอนนี้ไม่แย่ พอได้ เฟิร์สยังขาดยังไม่คงที่ดี พอได้อยู่ ไม่แย่ไม่ได้ จี จี จ้ะ จี จี เกมดี
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย